สวัสดีจ้าพี่น้องมากินตำบักหุ่งจวดจวนน้ำมื้อแลงนำน้องเฟซเด้อจ้า กินกับต้มไข่ยางมะตูมเด้อจ้าพี่น้อง นี่ นี่เขา
ต้มไข่ยางมะตูม
จ้ำ จ้ำอันนี้เด้อจ้าพี่น้อง
ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ ใส่ปลาร้าต่อนนำเด้อ แซ่บแซ่บ
อืม ว้าว นี่เด้อจ้าไข่เด้อจ้า อืม
แซ่บอีหลีเด้อ
ไม่กล้าบอกใครจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง คำนี้เด้อจ้าพี่น้องเบิ่งคำนี้เด้อ
อืม เผ็ดบ่
บ่เผ็ดจ้า
โอ้ แซ่บหลาย
อ้าวอืม อร่อยมากค่ะ อืม
อร่อยมากค่ะ
อืม แซ่บบ่กล้าบอกใครเด้อพี่น้อง จ้ำ
ส้มตำใส่บักกอกนำเด้อจ้ะ ก็ปลาร้าต่อนนำเด้อ
อืม
อาหารแลงเด็กอีสานกินง่ายง่ายสไตล์
น้องเฟสค่ะ อืม นี่เด้อจ้าไข่ แดงกับไข่ ขาวเด้อจ้า นี่จ้ะ แล้วก็ตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งหลายๆเด้อจ้า นี่เด้อจ้าใส่
ใส่ปลาร้าต่อน
ใส่อันนี้เด้อจ้า เอาอืม อืม อืมพี่น้องแซ่บอีหลีจ้า